ขออนุโมทนาบุญ คุณโยม คุณชฎาธาร ณ น่าน คุณโยม นางจันทิมา พุทธสำราญ คุณโยม นายพลธกิจ อรุโนทยานันท์ คุณโยม นายสายัน กันทเดช คุณโยม นายแพทย์ยศวัฒน์ พักเท่า คุณโยม นางสาวมนัสวี พิทักษ์พล คุณโยม นางชลา โพธิศาสตร์ ที่รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร วันที่ 1 ถึง 7 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568
ขออนุโมทนาบุญ คุณโยม พัชรพร โชควิวัฒน์มงคล คุณโยม นายแพทย์ยศวัฒน์ พักเท่า คุณโยม นายแพทย์ยศวัฒน์ พักเท่า คุณโยม นางสาวปาริดา ศรีมาสาธิกุล คุณโยม นายแพทย์ยศวัฒน์ พักเท่า คุณโยม อุทิศบุญกุศลให้กับคุณแม่ นิภา ปัญญาสิริ คุณโยม แพทย์หญิงอนัญญา ศิลรัชตานันท์ ที่รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร วันที่ 8 ถึง 14 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568
ลูกพระลูกเณรวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ขออนุโมทนาบุญมา ณ โอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร และขออานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนากลางป่ากลางดอย ให้คุณโยมจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสรรพทุกข์สรรพสุขสรรพโรคสรรพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพัน เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณสาร บริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นในทางที่ชอบ ประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผลด้วยเถิด สาธุ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง